สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ สยามคูโบต้านะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนี่เองนะคะ แวะมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณนะคะสำหรับโครงสยามคูโบต้าเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ สนใจปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้ากันก่อนได้เลยนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ กับโครงสยามคูโบต้านะคะ เรามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าแวะเข้ามาดูสินค้าตัวจริงกันได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าปางศิลาทองกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ แวะมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ